หลังจากที่ได้ทราบคะแนนสะสมกลางสัปดาห์ครั้งที่ สาม กันไปแล้ว ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจะรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เราไปฟังจากปากของพวกเขาครับ
อึ้งมากค่ะหน้าดูแบบ <laughs> แล้วหนูก็อ้าปากตลอดเวลา อึ้งแบบอึ้งในใจหนูคิด อันดับแรกได้แก่ ในใจหนูคิดแล้วนะตูมตามแบบนี้เพราะว่าพี่ตูมตามมาแบบประมาณหลายวีคแล้วหนูก็เลยแบบตูมตามหนูก็เสียงพี่แฟรงก์ก้องอยู่ในหัวหนูเลยอะเพราะหนูจำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ตูมตามก็เข้ามาสะกิดหนูเฉยเลย หนูก็สะกิดทำไม <laughs> พี่ตูมตามก็เลยแบบมาบอกทีหลังว่าพี่รู้แล้วว่าเป็นซิลวี่ได้แบบมีลางสังหรณ์อย่างงี้หนูก็เลย <laughs> พอได้ก็พี่ตูมตามก็นั่นไงพี่บอกแล้ว
จากความรู้สึกผมอะผมแค่ลองเดาๆเล่นไงครับก็นั่งนั่งอยู่กับน้องเงี้ยอย่างหนึ่งก็คืออยากให้กำลังใจน้องด้วยแหละน้องน้องแบบมันก็ชอบนอยอะไรเงี้ยบอกว่าแบบเหมือนไม่มีใครเชียร์ไม่มีใครอะไรเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ แต่แต่แต่ครั้งเนี้ยผมรู้ไม่รู้ดิผมสะกิดผมเลยสะกิดมันซิวี่ซิวี่ฟังนะอะไรเงี้ย ก็คือได้จริงผมก็ตกใจอุ้ยแม่นวะเนี่ย มันแค่วาร์ปขึ้นมาแล้วแบบว่าสะกิดซิวี่เลยซิวี่อยู่ดีๆก็ไปสะกิดน้องก็แบบ ก็แบบอุ้ยแม่นเลย
อืมก็ดีใจนะคะที่แบบทุกคนแบบ ช่วยกันโหวตหนูแต่ว่าหนูก็ ไม่มีความรู้สึกที่แบบเฮ้ย ได้คะแนนเยอะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบวันนี้มันยังแบบแค่แบบเศษหนึ่งส่วนสี่อยู่เลยอะค่ะรอดูคะแนนร้อยเสียงด้วยอะไรด้วย
ก็ดีใจก็ดีใจอยู่ไม่ได้ซีเรียสครับไม่ได้ซีเรียสก็ก็รู้ก็ไม่เป็นไรครับรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ครับมันก็มันชินไปแล้วครับมันเฉยๆครับกอดคนมีขี้เบน เนื้อเย็นใจเต้นตาโต
เพราะผมเริ่มสังเกตว่ามันไม่แน่นอนจริงๆเพราะว่าอย่าง ตอนแรกที่สองอยู่ดีก็มาที่หนึ่งสักพักก็มาที่สาม ผมก็เอ๊ะอะไรยังไงเนี่ยแต่ก็คือเราไม่ได้ไปไม่ไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นอยู่แล้วครับ
ก็คือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราทำไม่ดีนะคะแนนเราก็จะร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราต้องทำดีเต็มที่ทุกวีคอย่างเงี้ยก็ก็คิดว่ายังไม่อยากตกรอบรอบนี้นะขอรอบหน้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยขอทำอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้นนอยู่มีความสุขในบ้านได้ทำฝันนนนานๆนิดนึงก็ดีเหมือนกัน <laughs> ก็คือเหมือนกับว่าก็อยากทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่จะได้ไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย
สู้สู้ สู้สู้ซิวี่สู้สู้
ก็ ไม่รู้มันมันเริ่มแบบ เออก็นะตามนั้นก็เออก็อ๋อสองอันดับสุดท้ายอะไรเงี้ยไม่เชิงเครียดหรือว่าไม่ไม่เชิงเสียใจ มันมันเหมือนยังไงดิเซ็งเซ็งเล็กๆเอออ๋อเอาที่เดิมอะไรจะคิดว่า ขอขึ้นมาบ้าง ขอขึ้นมาบ้างก็ ไม่ขึ้น
ก็สถานเบาๆก็อยากขึ้นขึ้นในใจก็แหมขึ้นขึ้นซะหน่อยก็ดีนะอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าไม่ขึ้นก็เราก็ อ่ะอ่ะอันน่ะทำดีกว่าให้เต็มที่หนูก็อยากขึ้นบ้างค่ะแต่ไม่ขึ้นสักทีก็ก็เราก็ต้อง ทำใจให้ชินค่ะแล้วก็แต่ว่าก็ต้องสู้ค่ะคนหนูอยู่ตั้งกี่รอบอะคะ สี่แล้วค่ะจริงๆค่ะสี่แล้วค่ะแอมยังแอมยังขยับบ้างหนูไม่ขยับไปไหนเลยไม่เชิงกับชินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็ทำใจไปบ้าง
ไปด้วย ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวย
อย่าลืมนะครับ รักใครชอบใครอยากให้ใครได้ไปต่อ ส่งคะแนนโหวตของคุณไปได้ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจัน ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน หลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้ไปต่อและสุดท้ายใครจะได้เป็นเดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทย คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว